อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวะคาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพเวนโยเหติสุปฏิปันโน สาวกสังโฆโมชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน สาวกสังโฆยาทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสาปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยอาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสาติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโม อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนาหิโกปัจจตังเวทิตัพโพเวนโยเหเตสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโมชุปฏิปันโน สาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสาปุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ ปุณโยปังมนโยทังขินโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโต ภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอาสาลิโกเตหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิเตสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติปังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสาปุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ มุนโยปามุนโยทักขินโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญังเขตังโลกัสสาติ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอัคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเมธิตัพโพวิญโยเอเตสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติตังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถะปุริสาปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนยปาหุนยโยทักขินโยอันตริกรณิโยอนุตตรังปุญญเอตังโลกัสสาติ
พระคุณเจ้าก็หันหน้าเข้ามาทางนี้นะครับ คุณยายขยับเข้ามาอีกนิดหนึ่ง อานิมนต์พระอาจารย์มหาจิรเพชร อ่าตอนนี้ละยายอ่าเพราะว่าพื้นที่จะได้ไหน
อาจารย์ขึ้นมาหรือเปล่า
พระคุณเจ้าอย่าเพิ่งเข้ามาใกล้ขนาดนั้นถอยออกไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะได้นิมนต์พระอาจารย์บรรยายตอนนี้เลยเพราะว่า เราไม่สะดวกในการนั่งและกาเราต้องเดินทางต่ออีก บรรยายเสร็จเราก็กราบสักการะจะได้สมควรนะครับ นิมนต์พระอาจารย์ไป เล่าเรื่องราวนะครับ
ครับนมัตตุรัตนตยสะขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยที่พึ่งอันสูงสุดของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ขอกราบถวายความเคารพพ่อแม่ครูบาอาจารย์มีท่านพระอาจารย์จรัญคณะจรัญอนังคโนเป็นต้นเป็นประธานพร้อมด้วยพระเถรานุเถระและพระสงฆ์พระคุณเจ้าทุกรูป ที่ตรงนี้คือวัดเวรุวันวัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนาซึ่งถวายโดยพระเจ้าพิมพิสาร วัดเวฬุวันแห่งนี้เป็นพุทธสถานคือสถานที่พระพุทธเจ้าทรงจำพรรษา ในพรรษาที่สองพรรษาที่สามพรรษาที่สี่พรรษาที่สิบเจ็ดและพรรษาที่ยี่สิบรวมห้าพรรษาด้วยกัน วัดเวฬุวันแห่งนี้เป็นที่อุปติสสะและโกริตะหรือโมคคัลลานะและสารีบุตรบวชพระอยู่ที่นี่พร้อมด้วยบริวารสองร้อยห้าสิบคน วัดเวฬุวันแห่งนี้เป็นสถานที่พุทธองค์ทรงประทานตำแหน่งอัครสาวกแก่พระโมคคัลลานะและพระสารีบุตร วัดเวฬุวันแห่งนี้เป็นสถานที่พุทธองค์ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ ท่ามกลางพระสงฆ์องค์อรหันต์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ วัดเวฬุวันแห่งนี้เป็นสถานที่เกิดเรื่องราวต่างๆมากมาย ย้อนไปที่วันมาฆบูชาวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม ในเวลาบ่ายวันนั้นพระสารีบุตรซึ่งนั่งถวายงานพัดแด่พระพุทธเจ้าที่ถ้ำสุกรขาตาบนเขาคิชกูฏ พุทธองค์ทรงแสดงเวทนาปริคหสูตรโปรดทีฆ ทีฆนขปริพาชกผู้เป็นหลานชายพระสารีบุตร เมื่อพระองค์ทรงแสดงเวทนาปริคหสูตรจบลงปรากฏว่าพระสารีบุตรก็บรรลุสาวกบารมีญาณสำเร็จเป็นพระอรหันต์ด้วยในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามตรงกับวันมาฆบูชา หลังจากพระสารีบุตรบรรลุธรรมแล้วพระพุทธองค์จึงเสด็จลงจากเขาคิชกูฏพร้อมด้วยพระโมคคัลลานะและพระสารีบุตรมุ่งหน้ามาที่วัดเวฬุวันแห่งนี้ ในเวลาบ่ายคล้อยเหล่าพระสงฆ์องค์อรหันต์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ประทับรอรอถวายการต้อนรับพระพุทธองค์ณวัดเวฬุวันแห่งนี้ เมื่อพระพุทธองค์เสด็จมาถึงแล้วพุทธองค์ทรงประทานตำแหน่งอัครสาวกแก่พระโมคคัลลานะและพระสารีบุตร จากนั้นพุทธองค์ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ท่ามกลางเหล่าพระสงฆ์องค์อรหันต์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ ตะวันคล้อยหน่อยหนึ่งจึงประกาศให้โอวาทมนต์สงฆ์องค์อรหันต์ปาติโมกข์ทรงเทศพิเศษกันมาฆวันบูชาเกิดประเสริฐธรรม หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ทรงอภิญญาโมคคัลลาสารีบุตรสุดสมหมายทรงแต่งตั้งตำแหน่งแห่งขวาซ้ายแล้วสาธยายโอวาทประกาศธรรม ใจความโอวาทปาติโมกข์ที่พระองค์ทรงแสดงนั้นมีความว่า สัพพปาปัสสะอาการนังกุศลโสปสัมปทาสจิตตประโยชปนังเอตังพุทธานสาสนัง ขันติปรมังตโปติติขานิพพานังปรมังวทันติพุทธานะหิปปชิโตปรูปคาตีสมโนโหติปรังวิเหตยันโต อนุปวาโทอนุปคาโตปาติโมกเขจะสังวโรมัตตัญญุตาจะภัตตสมิงปันตัญจะสยนาสนัง อธิจิตเตจะอาโยโคเอตังพุทธานสาสนังแปลความว่าการไม่ทำกรรมชั่วทั่วทุกอย่างการสรรสร้างความดีสีกุศล การทำจิตให้ผ่องใสด้วยตัวตนนี้ทศพลโอวาทพระศาสดา ความอดทนอดกลั้นนั้นตบะเป็นพละประเสริฐสุดดุจภูผาพระนิพพานปราศจากชาติชราท่านตรัสว่าประเสริฐยิ่งกว่าสิ่งใด ผู้ทำร้ายฆ่าปล้นคนอื่นนั้นหาใช่ท่านบรรพชิตสักนิดไม่ อีกเบียดเบียนข่มเหงไม่เกรงใครย่อมไม่ใช่ลูกสมณะพระโคดม ไม่ด่าว่าไม่กล่าวร้ายและป้ายสีไม่ทุบตีบีทาใครให้ตกต่ำ ปาติโมกข์ทั้งสอนและธรรมทั้งตอกย้ำรู้ประมาณการอยู่กิน ให้นอนนั่งที่สงัดตัดกังวลเพื่อฝึกตนข่มจิตพินิจศีลให้ซ่องเสพอธิจิตเป็นอาจินนี้ทั้งสิ้นคือโอวาทพระศาสดา วัดเวฬุวันแห่งนี้เป็นพุทธสถานที่พระองค์ทรงจำพรรษาห้าพรรษาอย่างที่กล่าวข้างต้นว่าในพรรษาที่สองพรรษาที่สามพรรษาที่สี่ พรรษาที่สิบเจ็ดและพรรษาที่ยี่สิบ บางครั้งบางคราวบางพรรษามีเหล่าพระสงฆ์องค์อรหันต์จำพรรษาร่วมกับพระพุทธเจ้าณวัดเวฬุวันแห่งนี้ไม่น้อยกว่า สองหมื่น องค์ หนึ่งในสองหมื่นองค์นั้นเช่นพระสารีบุตร ครั้งหนึ่งพระสารีบุตรออกมาจงกรมที่นอกกุฏิของท่านณวัดเวฬุวันแห่งนี้ ในขณะนั้นปรากฏว่ามีนางเปรตตนหนึ่งได้ปรากฏกายขึ้นและพยายามจะเข้าไปหาพระสารีบุตร แต่ว่าถูกเทวดาที่ซุ้มประตูได้ห้ามไว้ ว่าเจ้าเป็นเปรตไม่สามารถที่จะเข้าใกล้พระอัครสาวกผู้กำลังประพฤติปฏิบัติธรรมได้ นางเปรตตนนั้นได้อ้อนวอนต่อเทวดาผู้เฝ้าหน้าประตูว่าขอข้าพเจ้าเข้าไปพบพระสารีบุตรเพียงครู่เดียว เทวดาก็ไม่ยอมเปิดทางให้นางเข้าไปในที่สุดนางได้บอกกับเทวดาตนนั้นว่า ข้าพเจ้านี้ในอดีตเคยเกิดเป็นมารดาของพระสารีบุตรเพราะฉะนั้นข้าพเจ้ามาวันนี้เพื่อขอความช่วยเหลือจากพระสารีบุตร เทวดาองค์นั้นจึงเปิดทางให้นางเปรตเข้าไปพบพระสารีบุตร เมื่อนางเปรตตัวนั้นเข้าไปแล้วก็ไปปรากฏกายอยู่ทางที่สุดแห่งการเดินจงกรมของพระสารีบุตร ท่านพระสารีบุตรได้ถามว่าท่านเป็นใคร ข้าพเจ้าเกิดเป็นเปรตทุกข์ทรมานมาหลายปีข้าพเจ้าปรากฏกายในวันนี้ให้ท่านเห็นเพราะในอดีตข้าพเจ้าเคยเกิดเป็นมารดาของท่านขอท่านได้อนุเคราะห์แก่ข้าพเจ้าด้วย จากนั้นนางเปรตตนนั้นก็หายตัวไป วันรุ่งขึ้นพระสารีบุตรได้เล่าเรื่องนี้ให้พระโมคคัลลานะฟัง พระโมคคัลลานะได้นำเรื่องนี้ไปเล่าถวายแด่พระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าพิมพิสารได้ยินได้ฟังดังนั้นจึงสร้างกุฏิขึ้นสี่หลัง เมื่อสร้างกุฏิเสร็จแล้วก็น้อมถวายกุฏิทั้งสี่หลังนั้นแด่พระสารีบุตร พระสารีบุตรได้ตระเตรียมข้าวปลาอาหารผ้าน้ำทุกอย่างเมื่อเมื่อเตรียมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วพระสารีบุตรจึงน้อมถวายกุฏิทั้งสี่หลังนั้น แด่คณะสงฆ์และอุทิศส่วนกุศลให้กับนางเปรตตนนั้น นางเปรตตนนั้นได้รับบุญที่พระสารีบุตรอุทิศไปให้จึงพ้นจากการเป็นเปรต วัดเวฬุวันแห่งนี้อยู่ภายในเมืองราชคฤห์เมืองราชคฤห์แห่งนี้ถูกโอบล้อมไปด้วยเปตโลกคือโลกของเปรตทั้งหลาย แม้กระทั่งเปรตอดีตชาติของพระเจ้าพิมพิสารที่พระคุณเจ้าทั้งหลายเคยได้ยินได้ฟังก็ปรากฏกายขึ้นณเมืองราชคฤห์แห่งนี้หลังจากที่พระเจ้าพิมพิสารได้น้อมถวายวัดเวฬุวันแด่พระพุทธเจ้าพร้อมด้วยสงฆ์ผู้มาจากทิศทั้งสี่ แต่ว่าตกดึกกลางคืนนั้นเปรตของพระเจ้าพิมพิสารพระญาติของพระเจ้าพิมพิสารก็มาส่งเสียงให้พระองค์ได้ยินได้ฟัง วันรุ่งขึ้นพระเจ้าพิมพิสารจึงนำเรื่องนั้นมากราบทูลแด่พระพุทธเจ้า พระองค์ตรัสว่าพระองค์แม้ถวายทานยิ่งใหญ่แล้วแต่มิได้อุทิศส่วนกุศลให้กับบรรดาญาติทั้งหลายเสียงที่ได้ยินนั้นคือเสียงญาติทั้งหลายที่เกิดเป็นเปรตและรอคอยบุญจากพระองค์ วันต่อมาพระเจ้าพิมพิสารจึงทูลนิมนต์พระพุทธเจ้าพร้อมด้วยคณะสงฆ์อีกครั้งในครั้งนี้หลังจากถวายทานแล้วพระเจ้าพิมพิสารจึงได้อุทิศส่วนกุศลไปถึงญาติที่เกิดเป็นเปรตเหล่านั้น น้ำที่หลั่งลงก็กลายเป็นสระน้ำทิพย์ให้เปรตเหล่านั้นได้ดื่มได้อาบ ผ้าจีวรที่ถวายแด่คณะสงฆ์ก็กลายเป็นเสื้อผ้าอาภรณ์ทิพย์ประดับร่างกาย ข้าวปลาอาหารก็กลายเป็นข้าวปลาอาหารทิพย์ทำให้เปรตเหล่านั้นพ้นจากการเป็นเปรตพ้นจากอบายภูมิ เพราะฉะนั้นพูดโดยรวมคือเมืองราชคฤห์หรือวัดเวฬุวันแห่งนี้เป็นต้นกำเนิดแห่งการกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับญาติทั้งหลายโดยพระเจ้าพิมพิสารเป็นต้นกำเนิด เพราะฉะนั้นวันนี้เราท่านทั้งหลายได้มาปรากฏกายณวัดเวฬุวันอันเป็นสถานที่จำพรรษาอันเป็นสถานที่ประกาศ ประกาศพระศาสนาอันเป็นสถานที่ประดิษฐ์ประดิษฐานพระศาสนาของพระพุทธเจ้า พร้อมด้วยพระสงฆ์องค์อรหันต์ไม่น้อยกว่า สองหมื่น องค์ เราได้มาปรากฏอยู่ตรงนี้แม้เราไม่เห็นเหล่าพระสงฆ์องค์อรหันต์ สองหมื่น องค์และไม่ทันเห็นพระพุทธเจ้า แม้เราไม่ทันเห็นพระพุทธเจ้าแต่เรายังทันเห็นพุทธสถานที่เกี่ยวข้องที่เกี่ยวเนื่องกับพระพุทธเจ้านับว่าเรายังโชคดีและโชคดีกว่านั้นเรายังได้ศึกษาพระธรรมวินัยคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าถือว่าเป็นความโชคดีอีกครั้ง เราไม่ทันเห็นพระพุทธเจ้าแต่พุทธสถานยังอยู่ถ้าเราไม่มาเห็นพุทธสถานถือว่าเป็นความโชคร้ายในชีวิตของเราเพราะพระพุทธเจ้าเราก็ไม่เห็นพุทธสถานเราก็จะไม่เห็นหรือ แต่ว่าบัดนี้แม้เราไม่ทันเห็นพระพุทธเจ้าแต่เรายังทันเห็นพุทธสถานยังทันได้ยินได้ฟังพุทธธรรมของพระเจ้าของพระพุทธเจ้าอยู่ถือว่าเป็นกำไรแห่งชีวิตถือว่าเป็นความยิ่งใหญ่ในชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นวัดเวฬุวันนี้บอกอะไรกับเราท่านทั้งหลายวัดเวฬุวันนี้บอกเราว่า บรรดาพระธรรมวินัยที่พระองค์ทรงแสดงไว้ที่พระองค์ทรงบูชาพระธรรมวินัยที่พระองค์ทรงแสดงไว้นั่นเอง เพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องราวโดยย่อโดยสรุปของวัดเวฬุวันซึ่งเป็นสถานที่จำพรรษาห้าพรรษาของพระพุทธเจ้าในพรรษาที่สองพรรษาที่สามพรรษาที่สี่พรรษาที่สิบเจ็ดและพรรษาที่ยี่สิบครับบุญใดกุศลใดเกิดขึ้นแล้วขอน้อมถวายบุญนั้นกุศลนั้นแด่พ่อแม่ครูบาอาจารย์มีพระอาจารย์จรัญอนังคโนเป็นต้นเป็นประธาน และขอน้อมถวายบุญนั้นแด่พระคุณเจ้าทุกรูปขอพระคุณเจ้าทั้งหลายได้เจริญในสัมมาปฏิบัติยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ
ผ่านผ่าน นี่มันท่านเจ้าคุณ เราตั้งจิตนอบน้อมนะครับจะได้กราบ โดยสถานที่ตามเหตุตามปัจจัย ครับพร้อมเพรียงกราบ กราบ กราบ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพภาคณมกรังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโต โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมกราบสักการะบูชา ระลึกถึง คุณของพระศาสดาณพระเวฬุวันมหาวิหารแห่งนี้ ด้วยเครื่องสักการะบูชานี้ ด้วยการปฏิบัติบูชานี้ ขอการสักการะบูชานี้ จงเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความเจริญ ในการดำเนินชีวิต ในการประพฤติปฏิบัติ ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยเถิด สาธุ สาธุสาธุ อนุโมทามิ